สลากเหลือของงวดอื่นก็ได้ เอามาแนบหน่อยจะได้มีน้ำหนัก
แต่มันไม่พอปะ
20-30 ครบ
เรียกไปที่รายงานตัว จดหมายเรียกที่ไปรายงานตัว ไม่มี
รีบมานะรีบมานะ
เหมือนกัน
มาครับมาเรียกร้องสิทธิ์ครับ เพราะว่า ไม่มีสิทธิ์ตัวนี้แย่มากเลยครับ ไม่มี เงินจุนเจือเลี้ยงชีวิตเลย เลยอยากมาขอสิทธิ์ครับ
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อย
ครับผม
พูดมาเลยพี่
ผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วย ให้ได้สิทธิ์ตัวนี้คืนครับ ถึงใน จะได้เบาบางไอ้เลี้ยงชีพนะครับ จะเสียค่าน้ำค่าไฟเยอะแยะอีก ก็ต้องมีสิทธิ์ตัวนี้แหละมันพอจุนเจือ
นี่พี่ก็ขาไปแล้วนะพี่
เดินไม่ได้ครับตั้งแต่
ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่กัน กี่คนอ่ะพี่
ตอนนี้ อยู่กับหลาน2 คน พ่อแม่เสียหมดแล้ว
เดินทางมาจากไหนครับ
101ครับ
ก็มาไกลนะพี่นะ
ต้องเสียเงินค่ารถมากันเองด้วย
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่หน่วยงาน
ครับเห็นใจหน่อยครับ ครับ
มาทำอะไรกันครับพวกป้าเนี่ย มาทำอะไรกัน ขอสิทธิ์เหรอครับ มีอะไรอยากจะฝากบอกหน่วยงานหน่อยไหม พูดได้เลยฝากบอกได้เลย
อยากได้สิทธิ์คืน ว่า พวกเกี่ยวมาบอกเนี่ย เก่ง
ผมว่าเลย มีเงิน
เขาก็ตัดไป
เข้าไป ตัดกีตาร์ ไป
อะไรนะรู้แล้วอันนี้คืออะไรไม่สำคัญถามป้าว่าเขาโทรมาว่าเรื่องอะไรเหรอ แต่ว่าถูกไอ้นี่ ไม่ได้ยืนยันตน
อันนี้โดนเรื่องอะไรบอกเขาโดนตัดสิทธิ์เรื่องอะไร
ก็ น่าจะ ช่วงโควิดแล้วไม่ได้ขายไงครับแล้วไปอยู่บนแพลตฟอร์มก็เลยโดน
นี่เดินทางมาจากไหนครับพี่ส่วนตัวพี่เอง
จากอ่อนนุชครับ
มาจากอ่อนนุชนะครับ ภายในครอบครัวเลี้ยงชีพเป็นยังไงอะพี่กี่คนการกินอยู่ถ้าโดนตัดสิทธิ์อย่างเงี้ยพี่
ของผมมีอยู่คนเดียวครับที่
ครับ
ได้ ซื้อจอง คนอื่นไม่มี
ครับ
ก็
ไม่เหมือนว่าเอาเลี้ยงเราขายลอตเตอรี่เนี่ยเลี้ยงครอบครัวใช่ไหมเลี้ยงคนอะไรเงี้ย
อ๋อหมายความว่าก็ส่วนใหญ่จะ มาใช้จ่ายในบ้านบ้างครับ แล้วก็ เป็นรายได้เสริมเข้ามา
พอโดนตัดสิทธิ์เนี่ยลำบากไหมพี่ใช้ชีวิตประจำวันครอบครัวการกินกันอยู่เงินเดือนอยู่ยังไงครับพี่
ใช่ครับเพราะว่า มันก็เป็นรายได้อันหนึ่งที่เราใช้หาเลี้ยงตัวเองครับ
มีอะไรอยากฝากบอกหน่วยงานหน่อยไหมพูดเลยพี่
ก็ อยากจะฝากว่า ไม่รู้คือนโยบายอะไรนะผมก็ยังงงๆว่าทั้งหมดนี้คือทำไปเพื่อ อะไรคือตอนนี้ผมห่วงเรื่องราคาหมูครับราคาหมูจะแพงแต่ว่าราคาหวยนี่ มาคุมเพื่ออะไรทำไมไม่ไปคุม พวกสิ่งที่มันจำเป็นกว่านี้
ถึงกี่โมงพี่วันนี้
รับเอกสารไปเรื่อยๆค่ะพี่บางคนมาไกลต่างจังหวัดบางคนท้องแก่นะพี่ท้องแก่7 เดือนนะ เขามาไกลมาคนเดียวน่าสงสารมีสลากแค่5 เล่มค่ะพี่ตัดสิทธิ์เขา ไม่มีการเลี้ยงดู
พี่คะซึ่งในวันนี้พี่ได้เดินทางมาทำอะไรกันคะที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
วันนี้มาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนี่มายื่นเอกสาร ร้องเรียนเพิ่มเติมในการที่จะขอให้ศาล มีคำสั่ง ระงับยับยั้งทบทวนการตัดสิทธิ์จากสำนักงานกองสลากครับวันนี้ เรามายื่นเป็นครั้งที่3ครับ
ค่ะคือมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยคือเป็นรอบครั้งที่3แล้วใช่ไหม
ครั้งที่3ครับ
ค่ะ
แล้วสองครั้งแรกศาลมีคำสั่งยังไงบ้างไหมครับ
สองครั้งแรกคือศาลประทับรับฟ้องแล้วนะครับมีนัดไต่สวน ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับแต่ สิ่งที่เราขออีกอย่างคืออยากจะให้ ไต่สวนคุ้มครองฉุกเฉินชั่วคราวนะครับซึ่ง เรายังไม่ได้ คุ้มครองจากตรงนั้นวันนี้เราก็หวังใจว่าเราจะได้รับการคุ้มครองชั่วคราว นะครับ
มีอะไรอยากจะ ฝากบอก
สิ่งแรกที่อยากฝากบอกก็คือสำนักงานกองสลากนะครับ อย่าให้เราต้องใช้กระบวนการศาลมากไปกว่านี้เลยนะครับเราเองเราอยากจะ ทำตามกฎระเบียบถ้าท่านทำอย่างถูกต้อง ให้เราชี้แจงอย่างถูกต้องผิดถูกค่อยว่ากันอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาอาศัยกระบวนการศาลใดๆเลยเพราะแต่ละคนก็มาจากบ้านไกลกันทั้งนั้นมากันต่างจังหวัดลำบากกันทุกคนครับแต่ว่าในเมื่อทางสำนักงานกองสลากเนี่ยเปิดโอกาสให้เรา น้อยมากหลังจาก ก่อนหน้านี้นะแต่ล่าสุดเห็นว่ากองสลากเนี่ยเริ่มจะเปิดให้ทบทวนแล้วแต่ว่ามันช้าไปแล้วนะครับเราก็อยากจะบอกว่า กองสลากช่วย ทำความชัดเจนหน่อยครับว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้พวกเราเนี่ยต้องมาดิ้นรนในกระบวนการศาลครับ ถึง นายกรัฐมนตรีนะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ จากคำสั่งของท่านที่ให้มาทำหวย80 บาทปรากฏว่าหวย80 บาทของท่านเนี่ยทำไม่ได้เลยสิ่งที่ท่านประยุทธ์ได้จากการโครงการหวย80 บาทคือตอนนี้คนตกงานนี่แน่แล้วนะครับเกือบ 50,000 คนนะครับ อันเนี้ย ท่านจะเอาหวย80 บาทหรือเอาคนตกงานนะครับผมคิดว่าท่านน่าจะทบทวนหน่อยนะครับ
เลยอ่ะเราหวังว่าเราได้
อ่า
อันเนี้ยมาเลี้ยงชีพตัวเองเพราะเราไม่มีคนอุปถัมภ์ตัวเราเราต้องอุปถัมภ์ตัวเราเอง
อยากจะให้เจ้าหน้าที่หน่วยงาน
เราก็อยากได้เจ้าหน้าที่ มองดูว่าตอนเนี้ย คนของก็ข้าวของก็แพง แล้วรายได้ไม่มีเนี่ยจะเอาที่ไหนกินเอาที่ไหนใช้คะแล้วเราเป็นผู้สูงอายุแล้วเราทำอะไรก็ไม่ได้เราก็อาศัยตรงนี้ที่มากินมาใช้อยู่
อืม
กองฉลากแล้วก็นายกให้ความเห็นใจกับประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากทุกวันนี้
อืม
ข้าวก็แพงผักก็แพงแพงไปทุกอย่างแก๊สก็ขึ้นทุกอย่างเลย เราไม่มีรายได้เราก็หวังตรงนี้เดือนนึงได้แค่เข้าแค่4,000 กว่าบาทงวดนึงได้4,000 กว่าบาทมันก็ไม่พอจะกินไม่พอจะใช้หรอกค่ะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่ากิน ทุกอย่าง ได้เดือนได้งวดละ4,000 กว่าบาทนี่ไม่พอกินนะคะเดี๋ยวนี้ออกตลาดแต่1,000เนี่ยเดินไปเนี่ยไม่เห็นอะไรเลย ข้าวของแพงทุกอย่าง
แล้วผมต้องกู้เงินไปทำ ขายลอตเตอรี่
แขนพี่เป็นไร
แขนอุบัติเหตุแล้วพิการ
อืมอืม
แขนซ้ายต้อง
ครับ
หาเงินช่วยตัวเองแล้วก็
อ่า
ไม่มีทุนก็ต้องไปกู้เงิน ของประชาชนก็มา 6-7 หมื่นบาท
ก็อยากขอความเห็นใจ
อยากขอความเห็นใจ ให้ได้ ลอตเตอรี่ไปขายเหมือนเดิมนะครับ ครับขอบคุณครับ
อืม
อยากให้เขาเห็นใจหนูให้ลอตเตอรี่กลับคืนมาค่ะ จะได้มีอาชีพมีรายได้เหมือนเดิมเพราะตอนนี้ลำบากต้องไปซื้อลอตเตอรี่เขามาขายราคาแพงมากอะค่ะ ทำให้ขาดรายได้ส่วนนี้ไปเลย เพราะไม่สามารถที่จะไปทำอาชีพอย่างอื่นได้อะค่ะ
มีอะไร
ฝากคืนลอตเตอรี่เหมือนเดิมอะค่ะ ให้ได้กลับมาขายเหมือนเดิม
พิการทั้งสามีเขาค่ะ
อืม
ผัวสามีนะมองไม่เห็นเลย
ทั้งคู่เลยเหรอครับพี่
ไม่ได้
เพราะตอนนี้ลำบากทางครอบครัวเลยอะค่ะลอตเตอรี่ที่ซื้อมาก็แพง
อยากให้ทางกองสลากช่วยเหลือ ลำบากมากค่ะ
คนยากคนจนบ้านฝนตกก็รั่วไปกู้หนี้กู้สินบ้านมาพิการมาลงทุนโดนตัดค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟผัวก็ตายเป็นโควิด ลูกหลานก็5 คนนี่ได้ค่าบ้าน2 เดือนแล้วก็ไม่ได้จ่ายถ้าไม่ได้ตัวนี้นะป้าจะตายยกครัวแล้วป้าไม่อยู่แล้วสู้ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เป็นหนี้เป็นสินต้องส่งเงินคนพิการ เอาเงินมันมาลงทุนค้าขายแต่ว่ามาตัดสิทธิ์อย่างนี้ตายอย่างเดียว หนี้สินเจ้าไหนมาส่งค่าบ้านก็2 เดือนนะไม่ได้จ่ายเขา ตอนนี้ อาศัยเข้าวัดกิน ตอนนี้ป้าเหนื่อยมากเลยหลานตั้ง5 คน
ไม่ได้หรอกจ้ะ
เขาตัดแล้วไม่ได้ป้าก็ไม่อยู่แล้วป้าไม่รู้จะเป็นจะตายยังไงตาย อยู่ไม่ได้เลย ไม่มีค่าเช่าเขาเขาก็ไม่ให้อยู่หวยก็โดนตัดไปแล้วจะทำยังไงล่ะ ป้าก็ติดโควิด2 รอบแล้วผัวป้าก็ตายไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วป้าต้องมีภาระเลี้ยงลูกหลานเขาเห็นใจไหมคนจนอ่ะ บ้านจะซ่อมแซมฝนตกก็รั่วจนไม่มีที่จะนอนหาเช้ากินค่ำแค่500 ใบแค่นี้หนี้สินก็ส่งค่าบ้านค่าน้ำแล้วมาตัดได้แล้วมันต้องมีนี่หน่อยดิ เป็นโควิด2 รอบแล้วรอบแรกผัวตายรอบ2ก็รอดชีวิตมา รอบ3เป็นอีก